นี่ร้านเจอแล้วนะคะ ร้านปลากัดนะ
ตรงนี้ธรรมดาหรือแพ็กเกจ ธรรมดาแน่เลย
ปลากัดลายปลาคาร์ฟโห สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะแม่แอมนะคะมาอยู่ที่สนามหลวง2นะคะ วันนี้นะ ปลานุกนะคะ มาดูปลานะคะ เนื่องจากว่าปลาคาร์ฟที่บ้านเราที่เลี้ยงไว้อะค่ะ ตายหมดบ่อเลยนะ วันนี้เราก็เลยจะมาดูปลาคาร์ฟเอาไปลงที่บ่อของเราใหม่นะคะ วันนี้หลักๆที่เราจะดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนปลาแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วส่วนแม่แอมก็อยากได้ในส่วนของปลากัดด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า วันนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะ จากสนามหลวง2นะคะ ไปกันเลยค่ะ เราจอดรถไว้ตรงริมถนนนะคะ แล้วเราก็เดินเข้ามาโซนต้นไม้ก่อนที่จะเข้าไป ในส่วนของโซนสัตว์เลี้ยงนะคะ วันนี้ตั้งใจจะมาเอา ปลานะ เราจะไม่ดูต้นไม้นะคะ หรือเปล่า
อันนั้น200ค่ะ
จริงๆครั้งที่แล้วมาก็ เห็นต้นเดหลี่นะ สวยอยู่ แต่ยังไม่ได้เอาไปนะคะ ต้องขออนุญาตคนจ่ายตังค์ก่อนนะคะ เป็นบัวสีนะคะ นี่มอนสเตอร่าตอนนี้ขายกันอยู่ที่ประมาณ150 บาทเองนะคะ ตอนนี้มันประมาณสัก 3 โมงจะ4 โมงแล้วคนก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะที่นี่ ดูต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นบอนสีนะคะ ต้นใหญ่มาก
แล้วอันนี้ต้องฟันเดียวกันไหมครับ
ใช่บอนสีทั้งนั้นเลย แล้วก็จะข้ามไปฝั่งโซนสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ ไปทางไหนก่อน นี่เหรอ อืม <laughs> น่ารักนี่แบบนี้ก็น่ารัก900นี่แบบนี้ก็สวยนะคะ บ่อน้ำพุนะคะ เล็กๆนะน่ารักน่ารัก แบบนี้ก็สวยนะคะ อืม อันนี้จะเป็นในส่วนของพวกน้ำพุ แล้วก็น้ำตกนะคะ อืม สวย
ได้
ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ดีนะ
อันนี้ใส่9 นิ้ว
ไซส์9 นิ้ว อืม
อันนี้ก็9 นิ้วแต่อันนี้ทำไมสูงกว่า
อ่าฮะ
เออ
ตัวละ150ตัวนี้สวย เออทำไมมันคนละแบบกันแน่เลย
อ๋อนี่มันสองสีนี่มันแตกต่าง
อ๋อ
ลายก็จะชัดกว่า
อันนี้น่าจะ ตัวนี้จะเป็น9นิ้วเหมือนกันแต่ว่าตัวละ60 บาท ส่วนฝั่งนี้9นิ้วจะเป็นตัวละ150นะคะ น่าจะเป็นเกรดคัด อะไร นี่ไงตู้กระจกเหรอ
อืมเนี่ย
50 บาท
ใช่ไม่แพงไปเอาประกาศ เลี้ยงอย่างนี้ดีกว่า
ดีกว่าไหมอ่ะ เราเผอิญมาเจอตู้ปลานะคะ ทรงสี่เหลี่ยมอันนี้ตู้ละ50 บาทนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดู ตรงนี้จะเป็นร้านปลาคาร์ฟที่เรามาเอาเคยมาซื้อไปแล้ว2รอบนะ ของเขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ตัวละ60 2ตัว100นะคะ บ่อนี้ก็เยอะ ก็จะเป็นไซส์นี้ เอาไง
เดี๋ยวดูว่า
ดูก่อน <laughs> ไปดูร้านอื่นก่อนไหมอ่ะ แล้วค่อยวนกลับมาร้านนี้อีกทีนึง นี่ร้านเจอแล้วนะคะ ร้านปลากัดนะ
ตรงนี้ธรรมดาหรือแพ็กเกจ ธรรมดาแน่เลย
ปลากัดลายปลาคาร์ฟโห สวย สวยไหม สีน้ำเงินแดง <laughs> นี่สีแดง นี่นะคะปลากัดนะ โห ตัวสีแดงนี่ก็สวย ตัวละ50แล้วเขาเลี้ยงตัวผู้หรือตัวเมียพี่ อ๋อตัวผู้สวยกว่า
ใช่ตัวผู้มันหางสวยพี่ถ้าเกิดพี่เอาไปเพาะก็ตัวเมียไปด้วย
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าตัวเมียต้องเล็กกว่าตัวผู้นะ
ค่ะ
มันกินเหรอ
อ๋อ
มัน
อ๋อ
ไม่รักกันไง
อ๋อมันไม่รักกัน
อ๋อถ้างั้นอ๋อตัวผู้จะตัวใหญ่กว่าตัวเมียใช่ป่ะ
ใช่ต้องเอาตัวผู้ตัวใหญ่กว่าตัวเมีย
อ๋อ
มันถึงจะคลอดลูก
แล้วถ้าเราจะเอาไปเลี้ยงเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เอาแค่แล้วแต่เรา
ตัวผู้ ถ้าตัวผู้ตัวเดียวก็ได้
อ๋อหูสีแดงนี่สวยอะ
ให้น้องเขาแนะนำ
<laughs> พี่ไม่เคยเลี้ยงอะค่ะเออ
ที่ เอาเลี้ยงสวยงามก็ half moon ก็ได้พี่แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาเป็น
อืม Half Moon
ถ้าเกิดแบบหัดเพาะจะเอาไปขายก็เนี่ยพวกเนี้ยมันจะได้ราคาผมเห็นเขาไลฟ์กัน
อ๋อ
ตัวเป็นพันก็มีตัวละ
อ๋อ
300ก็มี
ค่ะ แล้วสีแดงนี่มันเป็นพันธุ์อะไรอะคะ
เป็น half moon ครับหางยาว
Half Moon หางยาวอ๋อ
มันจะมี crowntail ด้วยแต่เป็นหางหนามแต่ที่นี่ไม่มี
อ๋อ
แล้วก็นี่ก็จะเป็นลูกปลายักษ์เห็นเขาบอกว่าใหญ่ออกมาใหญ่มาก
อ
ก็เนี่ยคือืลูกมันนะผมไม่รู้
ม เนี่ยเหรอลูก
เขาบอกว่าแค่2 อาทิตย์ก็ได้เท่านี้แล้ว
ไหน
เนี่ยฮะ2 อาทิตย์
อ๋อเหรอโอ้ตัวใหญ่มาก
เนี่ยฮะตัวผู้หางยาวหมดเลย
อ๋ออ่ะสีแดง
นี่ก็ตัวผู้มันจะมีจะงอยอยู่ข้างล่างตัวผู้ นี่หางสั้นสีแดง
อ๋อ เอาถึกถึก
ที่มันทนทน
ทนทนอืม ให้น้องเลือกให้
เนี่ยมันจะไล่ล่าอย่างเงี้ยถึกอย่างเงี้ยแต่ว่ามันหางสั้น
อ๋อ
ที่ต้องลองแบบเอาไปสุ่มสุ่มตัวอื่นดูแล้วมันดุนะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้ามันแผ่ใส่กันก็จบ
ตัวนั้นก็สวยนะ
เขาลอง
เนี่ยมันไม่แผ่
มันไม่แผ่ใช่ปะ
เนี่ยมันต้องแผ่อย่างเงี้ยดุดุเงี้ย
อ๋อ
เอานีโม่ไปแทนไหมนีโม่ ตัวผู้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
แต่ว่าพี่อยากได้สีแดงหางยาว
เออพี่อยากได้สีแดงอะค่ะ
สวยหมดแหละ
อืมพี่ชอบตัวไหน้
อันนี คือสีไม่เต็มแต่มันก็สวยเนาะมันเป็นสวยงาม
อืม
เต็งว่าไงอะ
แต่เขาบอกว่าให้กินลูกน้ำสีมันจะเต็ม
แล้วแต่ อื
อ๋อ
ก็ต้องหาลูกน้ำมาให้มันกิน เอาที่มันแผ่สวยๆแล้วเพราะว่า
อืม
เนี่ยมันแผ่ๆดูๆแต่พี่ไม่ชอบอ่ะพี่ชอบแบบ หางยาวอ่ะ
แต่ไอ้พันธุ์นี้ก็สวยสีนี้ก็สวยนะตัวนี้ใช่ปะที่น้องบอกว่ามันดุใช่ปะ
ใช่แล้วแต่พี่ชอบ
ใช่ไหมฟ้าสวยไหม <laughs> เนี่ยตัวเล็กเนี่ย ไปไหม ไปไหม ได้แล้ว หนึ่งตัว <laughs> ตัวผู้ ให้น้องช่วยเลือกให้ดุดี ถ้าเลี้ยงเป็นแล้วครั้งหน้าค่อยมาดู
หรือว่าพี่จะเอา Black Dragon ไปมังกรดำเหลือตัวเดียวตัวใหญ่สวยด้วย
ป้าสนใจเปล่า <laughs> ป้าชอบสีดำ
Black Dragon
แบ็ค
มังกรดำ
โหมังกรดำด้วย ชอบปะ ดูหน้ามันทู่ๆ
แค่อันนั้นแหละ
อันนั้นแหละ เนี่ยแหละตรงนี้แหละที่พี่เขาบอกอ่ะ เนี่ย
ไปไหนก็ได้ครับเอาสองใบใช่ป่ะอันนี้ใช่ไหมครับ
นี่อันนี้ อันนี้อันเดียวกันใช่ไหมคะ
อันเดียวกันครับ
โอเค
เอาครับสองใบ
ใบเท่าไหร่อ่ะอันนี้
ใบ50 บาท
อ๋อโอเค
มันมีหลายแนวครับแล้วแต่ที่จะเลือก
ครับ
อันนี้ 50 บาท
อ๋อ
เอาเหมือนที่
อันนี้ก็50 บาทเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็ตัดสินใจแล้วนะคะ จะซื้อเป็นปลาคาร์ฟบ่อนี้นะคะ ป๊าป๊าก็กำลังเลือกอยู่นะ เอา8ตัว
เอ้า
โอ้โหป๊าคู่เลยอ่ะ
ตัวนี้อยากไปอยู่ด้วยมั้ง
เอ้ยสวย
อยากไปอยู่ด้วยมั้งเนี่ยไปไปก็ไป
เอ้ยขาวสวย
นี่ มันจะโดดนะ
ไม่โดดหรอก โดดก็ไม่ตายนะพี่
เหลืองอ่ะ เหลืองไม่เอาเหรอ วิ่งหนีเก่ง วิ่งหนีเก่ง
ตัวไหนวะ
ตัวเนี่ยตัวกลางอ่ะตัวกลางอ่ะ จับไอ้สองตัวนั้นออกไป มันต้องสีอะไรบ้างครบยัง
เอา
ขาวลายขาวลายยังไม่มี ตอนนี้เราได้ปลาคาร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ8ตัว
เป็นน้ำอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราได้อะไรมาบ้างจากสนามหลวง2นะ นี่เลย เป็นปลาคาร์ฟนะคะ ปลาคาร์ฟแฟนซีนะคะ ทั้งหมด8ตัวนะคะ อันนี้600บาทนะคะ แล้ว สวยมากเลยใช่ไหม แล้วเราก็ได้ปลากัดมาค่ะ นี่ปลากัดเห็นปะน้องน็อตเห็นไอ้น็อตเห็นปลากัดปะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
นี่มันอยู่ข้างในปลากัด2ตัวนี่ เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่
ในนี้
กล่อง ใช่ ใส่ตู้ปลา นี่ได้ปลากัด2ตัวตัวละ50บาทนะคะ
ผมไม่แพงเลย
ไม่แพงเลย แล้วก็ได้ กล่องตู้ปลามาอีกนะคะสำหรับใส่ปลากัดของเรา แล้วก็มี ของตกแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ยาเหลืองนะคะ ยาเหลือง1ขวด ตู้อันนี้ตู้ละ50 บาทเนาะก็เป็น100แล้วก็มี ต้นไม้ตกแต่งอีกต้นละ10 บาท ยาเหลืองอีก60เนาะแล้วก็มี เกล็ดนะลดคลอรีนอีกถุงละ20 บาทนะคะ วันนี้ที่เราไปช็อปที่สนามหลวง2มา ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากไป เดินเล่นนะคะ ไปซื้อปลาก็แนะนำนะคะ ไปที่สนามหลวง2ได้เลยเนาะมี ปลาแล้วก็สัตว์เลี้ยงให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องนัดแอนนะ
ไม่ใช่ช่องแม่แอม <laughs> ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
เอ้ยมันนอนหนู
บ๊ายบาย
แม่ขาไม่กินนอนหนู
อ๋อเหรอ